นี่นะคะเพื่อนๆอืมอร่อยอร่อยจริงๆมาเดี๋ยวจะพาไปชิมให้ดูนิดหน่อยโอ้ยไม่ต้องง้อถั่วพลูไม่ต้องไปซื้อถั่วพลูให้มันแพงๆนะคะเพื่อนๆปีที่แล้วยายซื้อถั่วพลูมายำสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาทำไมมาทำไม <laughs> เมื่อกี้มาเห็นยอดตั๊กแตนตรงนี้มันสวยนึกเมนูได้ นึกเมนูได้เมนูเด็ดนะคะยังไม่เคยทำแต่คิดว่ามันน่าจะอร่อย เดี๋ยวจะขึ้นไปเก็บ มาขึ้นภูเขาไปเก็บยอดตั๊กแตนเมนูเด็ดเมนูอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเพื่อนๆไม่เคยทำนะคะแต่ว่าคิดว่ามันจะอร่อยยังไม่บอกเขาเก็บก่อน เขาปีนเขาก่อนนะคะ เพิ่งเห็นเมื่อกี้น่ะ มาเก็บ โอ้ฝนตกเพื่อนๆโอ้ยดูดิบอกแล้ว บอกจะทำอะไรต้องรีบทำ ทำ โอ้เด้อ ฝน ฝนนี่มันมาไล่ยายแท้ เมื่อวานก็ถ่ายคลิปอย่างนี้เลย <laughs> ถ่ายไปถ่ายมาจะมาอัพโหลดคลิปที่ไหนได้เห็นแต่ขาตัวเอง โอ้ย จริงๆแถวนี้ไม่ต้องให้มันเกิดหรอกเพื่อนๆมันเกิดมามันก็ โอ้โอ้หกหกหก มันเลื่อยไปทับดอกไม้อื่นหมด ไม่พูดเด้อ ให้ เอฟ ซี ฟังเสียงเอา เสียงเด็ดผัก เด็ดไปเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดมาอีกเพื่อนๆนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ เขาก็แตกมาตรงนี้นี่เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหม ไม่ต้องกลัว กินได้ทั้งปีไม่ใช่ทั้งปีหรอก <laughs> หน้าหนาวไม่มี ตรงนี้น้อยๆเล็กๆน้อยๆก็ขึ้นมาแล้วเก็บไป เล็กๆใหญ่ๆมันก็อร่อยเหมือนกันนั่นแหละ ไปนี่ ได้เต็มกระป๋องแล้ว กินคนเดียวเอาอะไรเยอะแยะ เนาะไปเมนูอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะโอ้โหนี่ มาคู่กับดอกไม้ <laughs> มาคู่กับดอกไม้สวยๆ มานี่ อยากจะทำเมนูเด็ดจะยำเหมือนถั่วพลูนะคะเพื่อนๆนี่ แต่ยังตัดสินใจว่าจะลวกหรือว่าจะใส่ดิบๆเนี่ยเนาะนี่เตรียมพร้อมนะคะไข่ต้มกุ้ง นี่เครื่องปรุง เนาะเดี๋ยวจะขอหั่นก่อนต้มน้ำไปแล้วลวกกุ้งเมื่อกี้กำลังคิดว่าจะลวกหรือว่าจะเอาสดๆเดี๋ยวมาดูกัน มันกรอบมากเลยเพื่อน เอาแต่ถ้าเอาแต่นี้น่าจะอร่อยนะเนี่ยเอาแต่เอาแต่ก้านไม่เอาใบมันนะนี่ แล้วแต่คนเด้อยายไม่เลือกมากยายหั่นเลยนี่ เออ ยังไม่รู้นะครั้งแรกเลยนะที่ทำที่ลองดูเนาะรสชาติมันก็จะออกคล้ายๆถั่วลันเตาคล้ายๆถั่วพลูเออมันจะไปทางคล้ายๆแบบนั้นแหละเนาะ โอ้ยหั่นอะไรโอ้ยผิด มึงเอ้ยไม่บอกกันบ้างเลยว้าย หั่นซะยาวเลย ว้าย <laughs> ไม่บอกกันบ้างเลยมัวแต่คุย เออได้ท้านี่ อันนี้ไม่เอาหรอก ยอดมันเดี๋ยวหั่นใหม่มามาทำการยำใส่น้ำ น้ำพริกเผาลงไปนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บถ้ามีนะคะไม่มียายใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ น้ำผึ้งดอกฟันสิงโตของเราเองนะคะ ใส่นมไปนิดนึง บางคนก็ใส่กะทินะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของใคร นี่นะคะ บีบมะนาวใส่น้ำปลา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมูหรือจ่า พริก ใบมะกรูดใส่ลงไปนะคะ พริกหอมใหญ่ไอ้หอมแดงหอมแดง อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะ บอกเมนูเด็ด ใส่นมเล็กหน่อย ให้มันน้ำให้มันมีน้ำน้ำหน่อย อือหือเพื่อนๆเออ จิตจัดมากเลยอะ อร่อย อันนี้ยายใส่แบบ ลวก แบบลวกแล้วก็ใส่แบบ เดี๋ยวจะลองใส่แบบไม่ลวกดู แบบลวกไม่น่ากินอ่ะเพื่อนๆแต่ว่าอร่อยเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่แบบไม่ลวกไม่ใส่ เดี๋ยวจะไปเลือกชิมดูว่าอันไหนอร่อยกว่า ยายคิดว่าแบบไม่ลวกอร่อยกว่า ไปลวกแล้วช่างเถอะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยว่ากันใหม่เพื่อนแต่น้ำน้ำซอสเขาอร่อยมากเลยอะเมื่อกี้น้ำซอส เนาะ เดี๋ยวขอตักใส่จานก่อนเด้อ เสียดายเด้ไปลวกเสียดายของ นี่นะคะเพื่อนๆอืมอร่อยอร่อยจริงๆมาเดี๋ยวจะพาไปชิมให้ดูนิดหน่อยโอ้ยไม่ต้องง้อถั่วพลูไม่ต้องไปซื้อถั่วพลูให้มันแพงๆนะคะเพื่อนๆปีที่แล้วยายซื้อถั่วพลูมายำ ปีนี้ไม่ต้องเลยนะคะเมนูเด็ดอันนี้แจกสูตรไม่ห่วงนะคะ ใครอยากกินลองเอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆคนที่อยู่ต่างประเทศโอ้โหยำถั่วพลูชัดๆเลย เนาะ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆมา กินกินรอกินรอข้าวจะกินกับข้าวนะคะแต่ว่า <laughs> ลืมหุงข้าวเว้ยไม่มีใครบอกกันมั่งเลยลืมหุงข้าวมาเด้อ อือหือ แล้วแต่คนชอบเด้อเพื่อนๆใส่ กะทิก็ได้ใส่กากมะพร้าวก็ได้ สูตรใครสูตรมาก อยู่เมืองนอกจะเอาอะไรมากมายโอ้อร่อย อืม เพิ่งนึกได้ มี เอฟ ซี ว่ารสชาติมันเป็นยังไงยังไงยายก็คิดคิดจะบอก เอฟ ซี ว่าจะบอกรสชาตินะมันบอกไม่ถูกอืม อืม เลยบอกว่า ใครยอดถั่วลันเตา มันก็ไม่ใช่ยอดถั่วลันเตามันจะนิ่มมันไม่กรอบแบบนี้เนาะอืม คล้ายๆฝักถั่วลันเตาเออมันก็ไปคล้ายๆนั้นอืม คล้ายๆถั่วพลูก็โอ้มันก็ เกือบเกือบคล้ายๆเนาะก็เลยอ๋อคล้ายๆถั่วพลูลองมายำดูสิ อืม คล้ายยอดถั่วลันเตา แต่อร่อยกว่ากรอบกว่า คล้ายฝัก คล้ายๆฝักถั่วลันเตา เนาะ คล้ายๆถั่วพลูอืม อืม ได้เมนูเด็ดอีกแล้ว หุงข้าวอ่ะ ไม่มีหมูสับมีอยู่หมูสับในตู้แช่แข็งหมูสับมาใส่ด้วยก็อร่อยนะ อืม ไข่นกกระทา แบ่งพี่หมื่นคนละครึ่งไข่นกกระทา เผ็ดแล้วไม่กินแล้ว อืมจิตจ้าดจิตจ้าดเพื่อนๆเอ้ย ไม่ได้กินหรอกข้าวนะ กินเล่นๆไปก่อน ข้าวได้ไปกินกับอย่างอื่น <laughs> อืม ปีที่แล้วนึกอยากกินยำถั่วพลู ซื้อมา ขีดละ หลายบาทอยู่เป็นร้อย แฟนใหญ่มาชะเง้อมอง อร่อยนะนะบอกสำหรับคนต่างประเทศเด้อ บ้านเราก็เอาถั่วพลูมายำแล้วกัน <laughs> เอาถั่วพลูมายำ เนาะคนที่อยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงนี่แหละ แบบนี้แต่ยายยังไม่เคยเอาไปผัดเนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยผัดกินแต่สดๆ ถั่วพลูยอดถั่วลันเตาถั่วลันเตาอ่อน แค่ความคล้ายๆนะครับ แต่นี่อร่อยจริงๆ ไม่ต้องลวกนะ แต่ก็อร่อยนะลวกก็อร่อย ไม่ต้องลวกมันก็อาจจะกรอบกว่านี้เนาะ อืม แล้วจะได้กินไหมเนี่ยข้าว บ้า แค่นี้แหละไม่จะไปกินข้าวรอกินข้าว ยิ่งกินมันยิ่งอร่อย จมกันหน่อย <laughs> จะกินไข่นกกระทาโอ้โห แข็งปึ๊กเลย อือหือ ยำผักป่าหญ้าตั๊กแตน ไข่นกกระทา ทุกอย่างในสวนเราเอง แค่นี้แหละเพื่อนๆบ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยตาด้วยนะคะ